สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผู้จัดการเจอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาดูอะไรกันนะครับ วันนี้เนี่ยจะมีทริคเล็กๆในการใช้เกียร์ออโต้นะครับของ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สองพันยี่สิบ วันนี้เนี่ยเรามาเจอกับรถรุ่นท็อปสุดของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็น อีซูซุ V-Cross นะครับ ตัวนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ เป็นตัวท็อปสุดรุ่น M เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเกียร์ออโต้นะครับของทาง อีซูซุเนี่ยใช้งานเป็นแบบไหนใช้งานยังไง มีทริคอะไรที่จะมาบอกนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีเกียร์ออโต้ในตอนเดียวในรถแคปและรถแคปโฟร์ซึ่งราคาเอื้อมถึงได้ แล้วก็เป็นรุ่นประหยัดด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ ห้าแสน กว่าบาทนะครับ ไปจนถึง เจ็ดแสนสองหมื่น ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกียร์ออโต้ของ อีซูซุเนี่ยมีความพิเศษและใช้งานยังไงครับ ไปเจอกันเลยครับ ต่อไปเรามาดูว่าเกียร์ออโต้ของ อีซูซุเนี่ยครับเป็นแบบไหนบ้างนะครับผมสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้งานเกียร์ออโต้หรือขับเกียร์ธรรมดานะครับ บอกว่าเกียร์ออโต้ของ อีซูซุเนี่ยขับง่ายมากนะครับ เรามาดูครับเกียร์ออโต้ของ อีซูซุมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูที่หนึ่งนะครับตำแหน่ง P นะครับตำแหน่ง P ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งในการจอดรถนะครับ ตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกับมีเกียร์มือนะครับ ก็คือดึงเบรกมือเอาไว้แต่จริงๆเนี่ยในตำแหน่ง P เนี่ยก็คือตำแหน่งที่เราจะหยุดรถโดยรถไม่ไหลนะครับ ต่อมาเป็นตำแหน่งเกียร์ R เกียร์ R เนี่ยก็คือเกียร์ถอยหลังนะครับ ตำแหน่งเกียร์ N N ก็คือเหมือนเกียร์ว่างในเกียร์ธรรมดานะครับ ตำแหน่งเกียร์ D เกียร์ D ก็คือเกียร์เดินหน้า เกียร์ D เนี่ยจะแบ่งเป็นหกเกียร์เดินหน้านะครับ โดยพอเราเข้าตำแหน่งเกียร์ D เนี่ยเราสามารถใช้คันเร่งและใช้เบรกแค่นั้นนะครับผม แต่ของ อีซูซุเนี่ยมีระบบ Liftronic Liftronic คือตัวไหนนะครับ ก็คือเราผลักจากตำแหน่งเกียร์ D มาที่ด้านขวาของเกียร์นะครับ พอเราผลักมาเนี่ยครับ เราสามารถที่จะใช้เกียร์ออโต้กึ่งเกียร์ธรรมดานะครับ หมายถึงว่ามันจะมีสัญสัญลักษณ์บวกลบนะครับ ถ้าบวกเนี่ยเราต้องเพิ่มเป็นการเพิ่มเกียร์นะครับ เช่นอยู่ที่เกียร์หนึ่งเพิ่มไปสองไปสามไปสี่ไปห้าไปหกนะครับ ถ้าตำแหน่งเกียร์ลบเนี่ยก็คือการลดเกียร์นะครับ อยู่ตำแหน่งเกียร์หกจะแซงเราก็คลิกมาที่ลบ มันก็จะลดมาที่เกียร์ห้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทาง อีซูซุมีระบบ อี ซี ยู ในการควบคุมการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้นถ้ารอบเครื่องไม่ได้ความเร็วเกิน อาจจะมีอันตรายต่อระบบเกียร์ ทาง อี ซี ยู ก็จะป้องกันการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็คือช่วยให้เราเข้าเกียร์ได้ อ่าไม่เป็นอันตรายนะครับ ไม่ต้องมามานั่งซ่อมนั่งอะไรนะครับผมตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า พอเราใช้ตำแหน่งเกียร์แล้วที่หน้าปัดเนี่ย จะขึ้นยังไงบ้างนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันนะครับว่า อารมณ์ในการขับรถอีซูซุเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้อยู่ตำแหน่งเกียร์ P นะครับเหยียบเบรกนะครับต้องมี safety เราต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะครับแล้วกดปุ่มมันจะมีปุ่มอยู่นะครับอยู่ด้านหน้าของเกียร์นะครับแล้วก็ดึงมาที่ตำแหน่งเกียร์ D นะครับตำแหน่งเกียร์ D เดินหน้าครับไปกันเลย เสียงเงียบมากนะครับ รถอีซูซุ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยแทบ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย นะครับเงียบมากถ้าเราไม่เปิดเพลงนะจะไม่ได้ยินเลยนะครับตอนนี้นี่ไม่ใช่ว่าไม่ตัดเสียงนะครับมันเงียบครับตัดเสียงส่วนหนึ่งแต่เงียบมาก เพราะว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ของของรุ่นปัจจุบันเรื่องรุ่น All New สองพันยี่สิบ เนี่ยถือเป็นเครื่องที่ที่เงียบมากแล้วก็เก็บเสียงได้ดีด้วยในห้องโดยสารนะครับ เนี่ยครับความ smooth นะครับเกียร์หนึ่ง สอง สามแทบจะไม่รู้สึกตัวเลยนะครับว่าอ่า มันเปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับเราสามารถจะเหยียบเหยียบคันเร่งเนี่ยครับ ตอนนี้ไป เนี่ยครับ มารู้สึกนิดนึงนะครับจังหวะที่ว่าเปลี่ยนเกียร์นิดหน่อยนะครับแต่ตำแหน่งเกียร์เนี่ยมันจะอยู่ที่ตำแหน่งเดียตำแหน่ง D เราจะไม่รู้ว่ามันอยู่เกียร์ไหนหนึ่งถึงหกนะครับ ตอนนี้แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ นั่งสบายมาก นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์การเปลี่ยนเกียร์กึ่งเกียร์ธรรมดาให้นะครับว่าตอนนี้เนี่ย ใช้งานยังไงนะครับก็คือเป็นรถเกียร์ธรรมดาที่ไม่มีคลัตช์ นะครับเราแค่ อยากลากเกียร์ยังไงเราก็สามารถที่จะลากเกียร์เหมือนเกียร์ธรรมดาได้นะครับสำหรับวัยรุ่นใครอยากลากเกียร์ทำท่อดังๆก็สามารถที่จะลากได้นะครับครับต่อไปเป็นการใช้ระบบ Liftronic นะครับ ก็คือจากตำแหน่งเกียร์ N นะครับสังเกตที่ตำแหน่งเกียร์ N นะครับพอเราเข้าเกียร์เดินหน้า นะครับตัว D ตัว D เนี่ยก็คือเราขี่เหยียบคันเร่งกับ กับเบรกแค่นั้นนะครับอยากจะให้รถพุ่งรถเร็วขนาดไหนเราก็เหยียบคันเร่งใช้น้ำหนักเท้านะครับผมแต่พอเราใช้ระบบ Liftronic ก็คือกึ่งเกียร์ธรรมดากึ่งเกียร์อัตโนมัตินะครับสังเกตดูนะครับผลักมาทางขวาของเกียร์ ทีนี้มันจะขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งหรือเราใช้งานอยู่ในความเร็วไหนก็ตามเนี่ยมันจะขึ้นเช่นด้านร้อยหนึ่งก็อาจจะขึ้นที่เกียร์หกนะครับผม เราก็สามารถที่จะเพิ่มเกียร์ได้โดยถ้าเกิดว่าตำแหน่งบวกนะครับผลักผลักขึ้นหนึ่งครั้ง มันก็จะไปที่เกียร์สอง สาม สี่ ห้านะครับ หรือว่าเราอยากลดเกียร์เนี่ยครับเราก็ผลักลงมา มันก็จะลดเกียร์ให้นะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นจะมี อี ซี ยู นะครับในการที่จะ ประเมินประมวลผลให้เราว่าว่าการเปลี่ยนเกียร์ของเราเนี่ย สมบูรณ์ไหมสามารถทำได้ไหมเพื่อป้องกันความเสียหายต่อระบบเกียร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นทริคเล็กๆนะครับ ก็ อยู่ที่การใช้งานด้วยเราชอบแบบไหนชอบแบบเหยียบคันเร่งอย่างเดียวหรือว่าอยากลากเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาครับผมตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง กำลังจะใช้ Liftronic โอเค พอใช้ Liftronic เสร็จ ค้างที่ตำแหน่งเกียร์สามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเหยียบคันเร่งไป เนี่ยครับเขาจะไม่เปลี่ยนเกียร์ให้จนกว่าเราจะ อ่าเป็นเกียร์สี่นะครับ ขยับไปที่บวกก็จะเป็นเกียร์สี่ นะครับผม อ่าแล้วก็ พอถึงรอบเครื่องก็ขยับไปที่เกียร์บวกก็เป็นเกียร์ห้า นะครับ ตอนนี้เกียร์ห้าแล้วนะครับ อ่า ความเร็วยังไม่ได้พอความเร็วยังไม่ได้ จะได้ยินเสียงตืดนั่นคือ อี ซี ยู ทำงานนะครับก็คือรอบเครื่องกับความเร็วเนี่ยยังไม่ได้เขาก็จะค้างที่เกียร์ห้านะครับ อ่าจนกว่าความเร็วเราจะได้แต่ถ้าอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D เนี่ยเขาจะคำนวณให้เราเลยโดยเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้อยู่หน้าเกียร์ไหนนะครับ ตอนนี้อยากเร่งแซงก็กด ลงมาที่ลบมันก็จะลดไปที่เกียร์สี่ นี่เครื่องแรงเครื่องก็จะมานะครับขึ้นไปแล้วนะครับนี่ นี่คือทริค นะครับในการใช้งานรถ อีซูซุ แต่ถ้าผมผมชอบดีอย่างเดียวนะครับ ดีเดินหน้านะไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องไปคอยเปลี่ยนเกียร์นะครับยิ่งถ้าเกิดว่าน้องๆผู้หญิงนะครับชอบใช้เกียร์ออโต้แล้ว อีซูซุเป็นรถที่ขับขี่ง่ายนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า รถกระบะมันจะใหญ่เกินตัวหรือเปล่านะครับ ในรถหลายๆรุ่นเรามี ทั้งกล้องถอยหลังให้นะครับแล้วก็ทัศนวิสัยของรถ กระบะอีซูซุเนี่ย สังเกตดูภายภายในกว้างมาก นะครับกว้างมากแล้วก็เรามองเห็นรอบทิศทางนะครับการใช้งานในชีวิตประจำวันจะไม่เหนื่อย นะครับ เราก็จะมีหลายๆรุ่นเริ่มเริ่มต้นที่ ตัวแคปออโต้เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น หกแสนสี่หมื่น นะครับ หกแสนสี่หมื่น ไม่ใช่ หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็ แคป โฟร์ เอส ออโต้ รุ่นเริ่มต้นเหมือนกันอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับจองวันนี้รับรถ สิบห้า ตุลาเพราะฉะนั้นเนี่ย จองก่อนรับรถก่อน อีซูซุยอดขายอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นเดือนที่สามแล้วที่แตะ หนึ่งหมื่นสามพัน คันเพราะฉะนั้นเนี่ย ผล งานการันตีได้ว่าคนซื้อรถอีซูซุคุ้มค่าตั้งแต่ก่อนซื้อรถ หลังซื้อรถนะครับหรือใช้งานไป เจ็ดปีแปดปีต้องการขายต่อ รถอีซูซุก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของราคารถมือสองนะครับ ถ้ายังไงติดต่อนะครับรับแคมเปญ นะครับ ผมก็คือผู้จัดการเจได้นะครับ ทางผมเนี่ยก็จะมี อีซูซุในกลุ่มหาดใหญ่ทั้งหมด ยี่สิบสอง สาขา เจ็ด จังหวัดภาคใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากซื้อรถอยากได้รถ หลักฐาน อาจจะ ไม่แน่นพอนะครับไม่มีสลิปเงินเดือนค้าขายหาบเร่ นะครับหรือ มีประวัติ มีประวัติการผ่อนล่าช้าอะไรอย่างนี้ครับเราก็จะมีทางออกให้ นะครับ หรือลูกค้าที่มีรายได้ประจำนี้ จะออกง่ายกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าทุกอาชีพออกรถได้ อย่ากลัวที่จะปรึกษากับทางฝ่ายขายผมนะครับหรือว่าติดต่อทางผมได้โดยตรงหรือติดต่อทางเพจ นะครับได้เลยเรายินดีที่จะไปเสนอราคาดูแลเรื่องเอกสาร แล้วก็ช่วยเหลือให้ลูกค้าออกรถ ได้แค่คุณอยากออกรถนึกถึงอีซูซุหาดใหญ่นึกถึงผู้จัดการเจและทีมขายออนไลน์ของกลุ่มอีซูซุหาดใหญ่ครับ ยังไงวันนี้ลาก่อนครับไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ